คุณกำลังฟัง ก.ค.ศ. Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ก.ค.ศ. Let's Listen Podcast ดีๆจากสำนักงานก.ค.ศ. กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำกันอีกเช่นเคยค่ะ ดิฉันนางสาววินัทแก้วประเสริฐนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ จากกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานก.ค.ศ. รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ มีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 2/2568 โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุม และมีรองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณเลขาธิการสภาการศึกษา รักษาราชการแทนเลขาธิการก.ค.ศ.เป็นเลขานุการการประชุมค่ะ ซึ่งที่ประชุมได้มีการพิจารณาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีมติที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมติที่เกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์ของศึกษานิเทศค่ะ สำหรับการปฏิรูปวิชาชีพศึกษานิเทศนั้น ถือเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ ศึกษานิเทศค่ะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งหลักเกณฑ์ที่ได้รับการอนุมัติจะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนบุคลากร โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูงจากภายนอกระบบราชการ ได้เข้ามาร่วมพัฒนาการศึกษาของประเทศ ซึ่งเป็นการสร้างกลไกที่จะช่วยยกระดับคุณภาพการเรียนการสอน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทั่วประเทศอย่างเป็นรูปธรรมค่ะซึ่งหลักเกณฑ์ใหม่นี้ค่ะได้ผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน เพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างตรงจุด ส่วนการเปิดช่องทางให้ผู้ที่มีคุณวุฒิปริญญาโทหรือปริญญาเอกที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้สามารถเข้าสู่ตำแหน่งได้นั้น จะทำให้เราได้มีนักศึกษานิเทศที่มีความหลากหลายทั้งด้านวิชาการและประสบการณ์ ซึ่งจะช่วยยกระดับการนิเทศการศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยสาระสำคัญจาก 5 หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับศึกษานิเทศที่ก.ค.ศ.ได้ให้ความเห็นชอบในครั้งนี้ ได้แก่ 1 ค่ะ การเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกที่มีวุฒิปริญญาโทหรือเอกที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้สามารถเข้าสู่ตำแหน่งศึกษานิเทศได้ 2. กระบวนการคัดเลือกที่ครอบคลุมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยเน้นความรู้ด้านวิจัยทางการศึกษา ภาวะผู้นำ ทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล ภาษาอังกฤษ และสมรรถนะในการปฏิบัติงาน 3. ปรับปรุงวิธีการคัดเลือกบุคคลให้มีความเหมาะสมกับมาตรฐานตำแหน่งศึกษานิเทศใหม่ 4. กำหนดอัตราเงินเดือนที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งในตำแหน่งศึกษานิเทศ 5. ระบบพัฒนาก่อนแต่งตั้ง ศึกษานิเทศค่ะจะต้องผ่านการพัฒนาและการประเมินสมรรถนะก่อนเข้าปฏิบัติงานค่ะการอนุมัติหลักเกณฑ์ดังกล่าวถือเป็นก้าวสำคัญค่ะในการผลักดันการปฏิรูปวิชาชีพศึกษานิเทศให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม การมีศึกษานิเทศที่มีคุณภาพเข้าสู่ระบบการศึกษา มีความเป็นผู้นำทางวิชาการ และมีสมรรถนะในการนิเทศการศึกษา จะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทั่วประเทศต่อไปค่ะนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้มีการพิจารณาในอีกหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลการประชุมกคศ.ครั้งที่ 2/2568 นี้ค่ะได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกคศ. www.otepc.go.th ค่ะและสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะรายการห้องเรียนอารมณ์ดีได้มีการพูดคุยกันในประเด็นเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการในโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งมีท่านผอ.กสิเดช กุลศรีผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแจ้งสังกัดสพป.ตรังเขต1และคุณครูแบงค์ปฐมชัยวรตันติซึ่งเป็นครูอัตราจ้างแต่ว่ามีการออกแบบการเรียนการสอนได้อย่างน่าสนใจซึ่งได้มาแลกเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆรวมถึงคุณครูท่านอื่นด้วยซึ่งเราได้นำเสียงจากการพูดคุยบางช่วงในรายการของคุณครูแบงค์มาฝากคุณผู้ฟังด้วยค่ะเราไปฟังกันได้เลยค่ะ
ผมมาตอนนั้นนะครับตอนที่มาโรงเรียนวัดแจ้งแรกๆครับเด็กอ่ะรู้สึกว่าเด็กมันน้อยแล้วความรู้สึกเราว่าพอเด็กมันน้อยเรากลัวว่าเราจะสอนไม่สนุกเราอ่ะเป็นคนที่ชอบสอนเด็กที่แบบ20คน30คนเด็กเยอะๆอะครับ ถึงทีนี้ก็เป็นคนที่ว่าชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วเราก็เลยอยากให้เด็กนั้นลองใหม่ๆเรายกตัวอย่างง่ายๆเช่นปกติแล้วคุณครูจะรู้เลยว่าหลอนไดอารี่เนี่ย ยอดวิวคือแบบหลักล้านแล้วก็คนดูเยอะมากเลยครับก็เลยนำหลอนไดอารี่หน้าไปทำเป็นแผนการจัดการสอนอย่า
อ๋อ
แล้วก็ปกติแล้วอ่ะแผนการสอนหรือการสอนเนี่ยผมมาเอามาจากของสมเด็จพระเทพครับแต่แค่มาปรับบริบทให้เข้ากับหลักสูตรท้องถิ่นของชุมชนวัดแจ้งเช่นเหมือนว่าโรงเรียนนะครับจะน้ำท่วมบ่อยมากเลยนะครับดร.วิริยะในส่วนนอกจากพาเด็กไปเที่ยวในบริเวณชุมชนแล้วเนี่ยชุมชนของเราเนี่ยน้ำท่วมบ่อยมากเลยแล้วก็ตอนนั้นเกิดคดีอุบัติเหตุของแตงโมพอดีครับ
ครับ ครับ
เข้าช่วงนั้นพอดีเลยก็เลยสอนเด็กเกี่ยวกับการจมการลอยบูรณาการหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็การช่วยเหลือตัวเองที่ว่าเราเอามะพร้าว ลอยได้จำได้ไหม เมื่อกี้ก็คือได้อ่านคอมเมนต์ก่อนหน้าที่จะไม่ได้ทำการบ้านมาแล้วอ่านคอมเมนต์แล้วว่ามีคนถามเรื่องงบประมาณอยากจะบอกตามโพได้เลยครับว่างบประมาณอ่ะใช้น้อยมากปีที่แล้วอ่ะใช้แค่50 บาทครับ50 บาทคือซื้อนมข้นหวานนะครับไปทำอาหารที่เหลือเนี่ยเรามาจากวัดเช่นสระน้ำเรามาจากนาวาพาโชค ที่วัดอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็บางทีเราทำนาเหมือนถ้าเกิดตอนที่ว่าเราทำนาครับทำตอนนั้นชื่อหน่วยทำนาหาพระแสงเพราะว่าเหมือนตำบลใกล้ๆอะครับอำเภอนายงเขาจะปลูกนาก็เลยไปขอนาเข้ามาก็เลยทำให้ในเรื่องของงบประมาณเนี่ยเราไม่ใช้แล้วก็บังเอิญว่าได้ไปเห็นต่างประเทศอะครับเคยมีโอกาสได้ไปประเทศมาเลเซียครับตอนนั้นเป็นครูอาสาครับแล้วก็พอไปเห็นต่างประเทศเสร็จแล้วก็เรารู้สึกว่าทำไมเขาสอนเด็กจากเรื่องยากๆอ่ะให้เข้าเป็นเรื่องง่ายจัง
ครับ
เราก็เลยมาคุยกับผอ.ก่อนว่าขอคนละครึ่งนะครับกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนทำให้อันนี้คือที่ทุกคนเห็นนะครับคือส่วนหนึ่งของปฐมวัยจริงๆแล้วของประถมศึกษาเนี่ยก็มีการสอนคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันครับ
อืม
เหมือนยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าเกิดเราเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับเหตุผลที่ว่าเด็กปีนี้ครับคือป.1
ครับ
เด็กที่จะขึ้นป.1 หรือปีที่แล้วเด็กสามารถอ่านออกเขียนได้นะครับเรียนแบบนี้พาไปออกนอกห้องครับไปทำลายแทงสมบัติให้เด็กบวกเลขหรือภาษาไทยเนี่ยเราอาจจะหาศัพท์ง่ายๆครับคำเป็นคำตายหรือว่าอะไรแบบนี้ออกนอกห้องครับเด็กที่เนี่ยบางคนไม่เคยไปร้านหมูกระทะนะครับเราก็เลยเอาร้านหมูกระทะเกี่ยวกับโภชนาการอาหารเรายกมาไว้ในห้องเลยนะครับแล้วก็พยายามให้เด็กจำลองเราจะไปเรียนคณิตศาสตร์นะครับที่ตลาดห้องเย็นนะครับไปเรียนเกี่ยวกับตาชั่งอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เกี่ยวกับโภชนาการอาหารอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม ครับ อ๋อ
โรงเรียนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่โรงเรียนที่แพงที่สุดแต่เป็นโรงเรียนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กคนหนึ่งได้อันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโรงเรียนได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราจะสอนห้องเรียนธรรมดาห้องเรียนหนึ่งครับสามารถเป็นห้องเรียนพิเศษได้อาจจะไม่ได้มีแอร์มีพัดลมแต่ถ้าเกิดว่าคุณครูตั้งใจทำงานแล้วก็สอนเต็มที่ครับมันก็จะเป็นห้องเรียนพิเศษครับผมค่อนข้างที่จะมี mindset ที่ไม่เหมือนคนอื่นไม่อื่นก่อนเหมือนถ้าเกิดเหมือนใครได้ติดตามผมเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วตอนที่สอนโรงเรียนเก่าครับ การสอนก็คือจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมอาจจะดูบริบทโรงเรียนก่อนแล้วก็ผมอาจจะถามนักเรียนทุกครั้งเลยว่าอยากเรียนอะไรครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความสุขกับนักเรียนเองอะครับเราก็สามารถไปสอนได้ดร.วิริยะเชื่อไหมครับว่าผมอะครับไม่ใช่แค่สอนหนังสืออย่างเดียวแต่ว่าเหมือนเราเป็นพ่อเป็นแม่แล้วตอนนั้นจำได้ว่าใช้ AI นั้นสร้างแรงบันดาลใจนะครับซึ่งพอ AI สร้างแรงบันดาลใจปรากฏว่ารองนางงามจักรวาลนะครับแอนโทเนียเป็นคนแชร์โพสต์นะครับแล้วก็ให้กำลังใจน้องครับที่นี่บางคนอยากเป็นนักบินอวกาศเราก็ใช้ AI ทำให้เด็กเป็นนักบินอวกาศนะครับ
โอ้
ผมมาค่อนข้างที่ว่าจะคิดอะไรที่ว่าไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าพยายามให้อยู่ในหลักแต่ว่าผมมาโชคดีมากเลยว่าเหมือนผมทำงานที่โรงเรียนนะครับผมคิดว่าน้อยคนที่จะเจอบริบทสังคมทั้งโรงเรียนผู้ปกครองแล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยที่สามารถเข้าใจได้นะครับทุกวันนี้มาทำงานที่โรงเรียนคือมีความสุขมากเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเหนื่อยนะครับสอนแบบนี้คือเหนื่อยจริงๆแต่ว่าผม
อืม
พยายามทำตรงนี้ให้มันเป็นปกติจนตอนนี้คือชินแล้วซึ่งงานเอกสารก็เยอะนะครับก็เลยรู้สึกว่าตัวเองต้องมีความสุขก่อนแล้วก็พอหลังๆพอถ้าเรามีความสุขครับ energy หรือว่าการจัดการเรียนการสอนนั้น ออกไปเองคือแบบบางทีการสอนปฐมวัยผมว่าคิดอะไรง่ายๆก็ได้นะครับเหมือนบางหน่วยครับมันไม่ได้เตรียมการมาก่อนเลยเช่นเราจะสอน cooking classroom คือเราไปเห็นผู้ปกครองขายไส้กรอกอีสานนะครับซึ่งไส้กรอกอีสานคือไส้กรอกอีสานผู้ปกครองคือเหลือพอดีก็เลยขอเข้ามาเอามาจัดเป็นจัดจานจากไส้กรอกอีสานจัดจานกับปลากระป๋องอะไรแบบนี้ครับแล้วก็บางทีพาเด็กนั้นไปเรียนรู้นอกห้องเรียนเช่น เราให้พี่พนักงานเซเว่นนะครับไปเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์ในเรื่องของการใช้เกี่ยวกับมูลค่าของเงินหรือว่าพาไปตลาดบางหน่วยเกิดจากประเพณีท้องถิ่นหลักๆผมอาจจะดูบริบทโรงเรียนก่อนหลังจากนั้นก็เริ่มขยับขยายไปเรื่อยๆ
อืม
เรื่อยๆแต่ความพิเศษของการจัดการเรียนการสอนที่นี่นะครับกล้าพูดได้เลยว่าแต่ละปีเรียนหน่วยเหมือนกันแต่การสอนไม่เหมือนกันนะครับ คือเช่นเหมือนเด็กคนนี้เรียนเกี่ยวกับหน่วยเกี่ยวกับทำนาหาพระแสงแต่ว่าเช่นปีที่แล้วเขาทำนานะครับคือทำนาลงทำนาดำนาของจริงเลยอีกปีหนึ่งอาจจะปลูกต้นกล้าปลูกต้นนาที่เป็นของจริงแล้วก็อาจจะทำข้าวอะไรแบบนี้ครับเช่นเหมือนว่าเราจะเรียนเรื่องโหลดไดอารี่ใช่ไหมครับ เราก็จะทำคดีฆาตกรรมสืบ DSI ปีที่แล้วเรามีการฆาตกรรมที่บ้านร้างปีนี้จะเป็นฆาตกรรมที่โรงเรียนแบบนี้ครับก็คือจะสลับกันทำแบบนี้ครับแล้วก็มันจะค่อนข้างที่จะไม่ซ้ำใครแล้วก็เด็กแต่ละปีเขาผู้ปกครองก็จะตื่นเต้นแล้วว่าเขาก็ถามว่าทำไม ลูกเขาอะครับสองคนพี่น้องเรียนไม่เหมือนกันสักปีเลยบางที่เพจมาแบบอ๋อผู้ปกครองก็แบบ ก็ผมอะไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลยนะครับเป็นคนที่ขยันมากกว่าครับไม่ว่าจะทำอะไรอะถ้าเราตั้งใจตั้งจิตตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำให้ถึงที่สุดอะผลน่าจะออกมาดีนะครับเพราะบางอย่างอันไหนถ้าเราทำไม่ได้นะเหมือนผมก็จะปรึกษาเพื่อนแล้วก็ปรึกษาผอ.ประมาณนี้ครับตามผอ.ด้วยผอ.ก็คือแรกๆที่มาก็จับทางกันไม่ถูกทีแต่ว่าพอหลังๆก็คือมานั่งคุยกันในโรงเรียนว่าอยากจะ create ให้เด็กเป็นแบบนี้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 คือถ้าผอ.โอเคปุ๊บเหมือนผมกับผอ.คนละครึ่งก็โอเคปุ๊บไปด้วยกันได้ก็คือโอเคเหมือนตอนที่บอกว่าบอกผอ.ว่าอยากจะสอนเด็กเกี่ยวกับในเรื่องของไฟไหม้อะครับถึงทีนี้ก็พอบอกผอ.ปุ๊บผอ.จัดการให้เลยนะครับคือจัดการให้ที่นี้คือเอาทั้งรถดับเพลิงเอาทั้งพี่ๆที่เป็นนักดับเพลิงครับมาสอนเด็กหนีไฟของจริงเลยครับ
หากคุณผู้ฟังนะคะมีเวลาอยากให้เข้าไปรับชมรายการห้องเรียนอารมณ์ดีในตอนนี้ย้อนหลังกันทาง Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆ ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งคุณครูผู้สอนเอง และรวมไปถึงผู้บริหารสถานศึกษาก็สามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนได้ค่ะสำหรับกคศ Let's Listen ในครั้งนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ทุกท่านสามารถติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube TikTok และ X ของสำนักงานกคศรวมไปถึงเว็บไซต์ของสำนักงานกคศที่ www.otepc.go.th สำหรับครั้งต่อไปเราจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้น อยากให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ Let's Listen Podcast.